ลองนึกภาพตามกันนะครับว่า ถ้ามีการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเหมือนเงินเดือนเลย คือจ่ายเข้าบัญชีทุกเดือนจริง ๆ ไม่ใช่ทุก 3 เดือนนะ แต่ทุกๆ เดือนเลยคำถามก็คือ เอ๊ะ มันจะมีบริษัทแบบนั้นอยู่จริง ๆ เหรอ
มีครับ แล้วไม่ใช่แค่มีธรรมดานะครับ เขากล้าพอที่จะจดทะเบียนชื่อนี้เป็นเครื่องหมายการค้าของตัวเองเลย The Monthly Dividend Company โอ้โห แค่ชื่อนี้ชื่อเดียวก็บอกทุกอย่างเกี่ยวกับบริษัท Realty Income ได้แบบเคลียร์สุดๆ แล้วล่ะครับ
เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่า เขาทำได้ยังไงกันแน่ เราจะมาแกะสูตรลับของบริษัทนี้กันครับ เริ่มตั้งแต่ที่มาของชื่อ The Monthly Dividend Company โมเดลธุรกิจของเขาเป็นแบบไหน และเขาเป็นเจ้าของอะไรบ้าง สถานะการเงินแข็งแกร่งแค่ไหน และที่สำคัญที่สุด ความเสี่ยงและผลตอบแทนเป็นยังไง
โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวใจของเรื่องกันก่อนเลย The Monthly Dividend Company คำสัญญาเรื่องความสม่ำเสมอที่หนักแน่นมาก
คือปกติแล้วเนี่ยหุ้นปันผลส่วนใหญ่ก็จะจ่ายกันปีละ 4 ครั้งใช่ไหมครับ ก็คือทุกไตรมาสแต่ลองคิดดูสิครับว่าถ้ามีเงินเข้ากระเป๋าทุกเดือน 12 ครั้งต่อปี โอ้โห ความรู้สึกมันจะต่างกันเลยนะ มันเหมือนมีรายได้ประจำเข้ามาอีกทางหนึ่งเลย นี่แหละครับคือเสน่ห์คือแม่เหล็กที่ดึงดูดนักลงทุนจากทั่วโลก ให้หันมามอง Realty Income
คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเขาทำได้ยังไง อะไรคือเคล็ดลับเบื้องหลัง มาดูกันครับที่สูตรลับของ Realty Income ที่ทำให้เครื่องจักรผลิตเงินปันผลรายเดือนเครื่องนี้ทำงานได้อย่างไม่มีสะดุด
ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าใจก่อนว่า Realty Income เนี่ยเขาจัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า REITs นะครับ หรือชื่อเต็มๆก็คือ Real Estate Investment Trust ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆเลยนะ ก็คือบริษัทที่มีธุรกิจหลักคือการเป็นเจ้าของบริหาร หรือบางทีก็ให้เงินกู้กับอสังหาริมทรัพย์ที่มันสร้างรายได้นั่นเองครับ
และนี่ครับคือพระเอกของงานเลย คือกลไกสำคัญที่ทำให้โมเดลนี้work มาก นั่นก็คือสัญญาเช่าที่เรียกว่า Triple Net Lease หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า NNN ลองนึกภาพตามนะครับว่า คนที่มาเช่าตึกเนี่ยไม่ได้จ่ายแค่ค่าเช่านะ แต่เขาต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายหลักๆ ของตึกไปเองทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นภาษีที่ดิน ค่าประกันภัย หรือแม้แต่ค่าซ่อมบำรุงต่างๆ ผลก็คืออะไรครับ ก็คือ Realty Income แทบจะไม่ต้องมารับภาระค่าใช้จ่ายจุกจิก หรือค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝันเลย กระแสเงินสดที่ได้มาเลยนิ่งมากๆ
ภาพนี้สรุปให้เห็นภาพรวมของโมเดลธุรกิจทั้งหมดได้ชัดเจนมากเลยครับ คืออย่างนี้ครับ ขั้นแรก Realty Income จะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อการพาณิชย์ในทำเลดีๆ มาก่อน จากนั้นก็หาธุรกิจที่มั่นคงมาเซ็นสัญญาเช่าระยะยาว ซึ่งระยะยาวในที่นี้คือยาวจริง ๆ นะครับ โดยเฉลี่ยเกือบ 10 ปีเลย และอย่างที่บอกไป ผู้เช่าก็ต้องดูแลค่าใช้จ่ายของตึกเองทั้งหมดทำให้รายรับจากค่าเช่าที่ Realty Income ได้มาเนี่ยมันนิ่งมาก คาดการณ์ได้เป๊ะๆเลย และเงินก้อนนี้แหละครับที่ถูกนำมาจ่ายเป็นเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นทุก ๆ เดือนนั่นเอง
และคำถามต่อมาก็คือ ไอ้ที่ว่าเขาเป็นเจ้าของอสังหาเนี่ยเขาเป็นเจ้าของอะไรกันบ้าง เรามาดูกันเลยครับ ในอาณาจักรอสังหาริมทรัพย์ของเขา ที่ต้องบอกว่ากระจายความเสี่ยงได้ดีมาก ลองดูที่พอร์ตของเขาสิครับ จะเห็นเลยว่ารายได้ส่วนใหญ่กว่า 83%เนี่ยมาจากร้านค้าปลีก แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ อย่าเพิ่งนึกถึงร้านค้าแฟชั่นที่อาจจะซบเซาได้ง่ายๆนะครับ นี่คือร้านค้าปลีกที่เป็นธุรกิจที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันของผู้คนจริง ๆ คือต่อให้เศรษฐกิจไม่ดีแค่ไหนคนเราก็ยังต้องไปร้านสะดวกซื้อ ยังต้องไปร้านขายยาหรือซูเปอร์มาร์เก็ตถูกไหมครับ นี่แหละครับคือหัวใจที่ทำให้รายได้ของเขามันมั่นคงและทนทานต่อสภาวะเศรษฐกิจต่างๆ ได้ดี แล้วผู้เช่าของเขาเป็นใครบ้าง โอ้โห ก็คือแบรนด์ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็น Walgreens 7-Eleven Dollar General หรือพวกร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ พูดง่ายๆก็คือ ทุกครั้งที่เราเดินเข้าไปซื้อของในร้านพวกนี้ เราอาจจะกำลังช่วยสร้างรายได้ให้กับ Realty Income อยู่โดยไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะ มันคือการลงทุนในธุรกิจที่ผูกติดกับชีวิตประจำวันของผู้คนอย่างแท้จริงเลยครับ
แล้วเขาไม่ได้กระจายแค่ประเภทธุรกิจนะครับ แต่ยังกระจายการลงทุนไปในหลาย ๆ ที่ด้วย ดูสิครับ ทั้งในอเมริกา และตอนนี้ก็ขยายไปยุโรปแล้วด้วย นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเศรษฐกิจของพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเกิดมีปัญหาขึ้นมา พอร์ตโดยรวมก็ยังไม่สะเทือนมากนัก นี่คือการสร้างเกราะป้องกันความเสี่ยงเพิ่มขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเลยครับ
เอาละครับ พอเราเข้าใจโมเดลธุรกิจและรู้แล้วว่าเขาเป็นเจ้าของอะไรบ้าง ทีนี้มาดูส่วนที่สำคัญที่สุดกัน นั่นก็คือรากฐานทางการเงินของเขา มาดูตัวเลขที่พิสูจน์ทุกอย่างกันดีกว่า แค่ตัวเลขนี้ตัวเดียวก็แทบไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วครับ 661 นั่นคือจำนวนเดือนนะครับ ที่ Realty Income จ่ายเงินปันผลติดต่อกันมาโดยไม่เคยขาดเลย ตั้งแต่ปี 1994 ลองคิดดูสิครับว่าที่ผ่านมามันมีวิกฤตเศรษฐกิจกี่ครั้ง แต่เขาก็ยังจ่ายได้ตลอด นี่คือบทพิสูจน์ของความสม่ำเสมอที่ใช้กาลเวลาเป็นเครื่องยืนยันจริง ๆ
และไม่ใช่แค่จ่ายปันผลสม่ำเสมอนะครับ แต่สถานะทางการเงินของบริษัทเองก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำ ลองดูจากอันดับความน่าเชื่อถือหรือ Credit Rating นี่สิครับ ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ จากวันแรกจนถึงปัจจุบันที่ได้ระดับ A เลยทีเดียว ซึ่งถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็คือ สถาบันจัดอันดับระดับโลกเขามองว่าบริษัทนี้มีความเสี่ยงที่จะเบี้ยวหนี้ต่ำมากๆ ซึ่งนี่แหละครับคือสิ่งที่นักลงทุนที่มองหาความมั่นคงต้องการ
ตัวเลขในตารางนี้อาจจะดูเทคนิคไปนิดนึงนะครับ แต่ผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆ ง่ายๆเลย ก็คือ Realty Income เนี่ยเขาไม่ได้มีหนี้เยอะจนน่าเป็นห่วงเลยครับ แล้วกำไรที่ทำได้ก็มากพอที่จะจ่ายดอกเบี้ยแล้วก็คืนหนี้ได้แบบสบายๆ สัดส่วนหนี้เมื่อเทียบกับมูลค่าทั้งบริษัท ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ดีมาก ทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงการบริหารจัดการที่รอบคอบ ไม่ได้ทำอะไรเสี่ยงจนเกินไปนั่นเองครับ
แต่การที่เขาเน้นความมั่นคงก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะหยุดเติบโตนะครับ ดูอย่างปี 2023 สิครับ ปีเดียวลงทุนเพิ่มไปอีกเกือบหมื่นล้านดอลลาร์ ทั้งขยายพอร์ตในยุโรป แล้วก็เริ่มเข้าไปในธุรกิจใหม่ๆ ที่น่าสนใจมากๆ อย่าง Data Center ด้วย นี่คือการแสดงให้เห็นว่าเขายังมองหาโอกาสในการเติบโตอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้ย่ำอยู่กับที่ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่ว่ามาเพื่อสรุปให้เห็นภาพที่ชัดเจนที่สุดสำหรับมุมมองของนักลงทุนกัน นั่นก็คือเรื่องของความเสี่ยงและผลตอบแทนนั่นเอง
ถ้าให้สรุปแบบชัดๆเลยนะครับ ด้านที่น่าสนใจก็คือ แน่นอน กระแสเงินสดรายเดือนที่สม่ำเสมอมากๆ จากโมเดลธุรกิจที่แข็งแกร่งและคาดการณ์ได้ง่าย แต่ในทางกลับกันก็ต้องคอยดูอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือ นี่ไม่ใช่หุ้นที่จะเติบโตแบบก้าวกระโดดเหมือนหุ้นเทคโนโลยีนะครับ เขาเน้นความมั่นคงมากกว่า แล้วก็ค่อนข้างอ่อนไหวกับเรื่องดอกเบี้ย ถ้าดอกเบี้ยขึ้นสูงๆ ก็อาจจะกระทบต้นทุน แล้วก็ทำให้ความน่าสนใจของเงินปันผลลดลงได้ และแน่นอนที่สุด สุขภาพของผู้เช่ารายใหญ่ ๆ ก็เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเกิดเขามีปัญหาขึ้นมา ก็อาจจะกระทบรายได้ของบริษัทได้เหมือนกันครับ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับว่าสำหรับเป้าหมายการลงทุนของแต่ละคน รายได้ที่คาดการได้ทุกเดือน กับโอกาสในการเติบโตแบบก้าวกระโดดอะไรมีค่ามากกว่ากัน ซึ่งคำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวบอกได้ดีที่สุดว่า Realty Income เหมาะกับพอร์ตการลงทุนของคนนั้นๆ หรือไม่